ฮะ กระซิบดังๆในภูเขาบ่ได้ยิน ฮะ มาตัวเก่า ตัวใดอีกน้อ ฮะ26สาธุคอยเขาคอยโดนเด้อ ยืมเทื่อใดก็ให้คู่เทื่อ ทั้งที่เฮากับบ่มี เอ็นดูเขาเอ็นเล่าขาด บัดเวลาทวง มาสร้างเฮาจ่อย โอ้พ่อใหญ่หมานติพ่อใหญ่มือนี่พ่อใหญ่
โอ้ยบ่หมานหักก็ได้ปลาสองโต
โอ้หากันได้ป่าสองตัว โอ้ย มาจากคนพ่อใหญ่
มาผู้เดียวมื้อนี้
มาผู้เดียว โอ้ย อ้าปลากินแม่เจ้าพ่อใหญ่
โอ้ยปลากี่เบ็ด
เป็นอย่างไปลอยกระทงคือบ่เอาผัวไปนำ คิดเบิ่งดีๆได้แม่ผัวแค่คนเดียว แต่กิ๊กข่อยตั้งหลายคน ถ้าเกิดเอาผัวออกสื่อกิ๊กข่อยเขาก็ต้องเสียใจ ข่อยก็ต้องรอบคอบไว้ก่อน มันบ่คุ้มกันเนาะพ่อใหญ่ โอ้พ่อใหญ่บ่อยู่บ่เนาะ คือมีขวดเหล้าไว้นำ ทางสะดวกเด้มื้อนี้พ่อใหญ่ บ่มีไผอยู่แม่ เป็กใหญ่ๆโลด ป้าผสมไว้ให้อย่างดีแม่ เราบ่อยู่ดอกเนาะ ผสมหยังไม่ให้เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยเสี่ยวตัวอย่าส่วนเฮาแม่เฮาว่าสิเลิกเหล้าแล้วเฮาสิไปเกี่ยวข้าวซอยหมู ฮะตัวสิเลี้ยง โอ้ยอันนั้นกะหมูอันนี้กะหมูเนาะเสี่ยวเนาะเดี๋ยวเกี่ยวข้าวซอยหมูเฮาสิเลื่อนเป็นมื้ออื่นเดี๋ยวเฮาสิออกไปหาโตเด้อเสี่ยวเด้อ เออ เอาเหล้าเนี่ยจะเอาปองหน่อยเด้อ
เอาปองน้อยเนาะ
เอาปองหน่อย บ่ได้ติดเด้อมื้อนี้เด้อ พ่อใหญ่ซื้อหอยซอยแน่พ่อใหญ่
โอ้ได้หอยเนาะ
แม่นได้หอยเด้
ถุงเท่าไหร่เนาะ
50 บาทพ่อใหญ่
โอ้50 บาทเนาะ
แม่นพี่เด้
เอา
โอ้ยเงินไม่ลอยบ่มีเงินทอนเด้พ่อใหญ่บ่มีเงินหมุนติ
มีอยู่มันหักบ่พอได้มี40 บาท
โอ้มี40 บาท สั่นกะสิลดให้ล่ะพ่อใหญ่เอา40 บาทนั่นล่ะ
มาคือใจดีแท้
เออกันเองกันเองพ่อใหญ่ต้มแล้วเอิ้นในเด้อพ่อใหญ่เด้อ ห่วย พ่อใหญ่คือยอกดุแท้คือบ่ถึงคิวข่อยจักเถื่อ
ไม่เราพ่อใหญ่ซื้อมา
โอ้ย อุตส่าห์มานั่งเป็นหมู่อย่าให้ถือเลขเด้อ
ยาย
ฮะ
เดี๋ยวพาเมื่อ
ห่วยฮอดคิวยายละติ
โอ้ยยายลืมถุงหมาก
โอ้ยเนาะ คือจังไดเนาะให้ข่อยมาเก็บบักพริกแหม่มันคือบ่หล่นจักเถื่อแหม่ เฮ็ดจังไดเนาะ โอ้ยยังบ่หล่นอยู่ โอ้ยเนาะ